มิติใหม่แห่งวงการด้วยผลงานที่ไม่ซ้ำใคร ต้องยกให้หมอลำซิ่งอิงวัฒนธรรม ซิ่งเข้าเรื่องมโนรา
กันสิขานางก็ปีกับหาง
โอ้ยยังสิมาขอปีขอหางอีกอยู่เนาะ
คุณแม่ราตรีศรีวิไลแปลกแหวกแนวกว่าไผเทิงได้ให้เทิงได้ฟ้อนเทิงได้ย่องเทิงได้ยกพอยายส้มเบิ่งแล้วจนลืมบ้านเลขที่แม่ยายมี่เบิ่งแล้วลืมมาเข้าฟ้าวเฮาฟ้าวไปเอามาเบิ่ง อี วี เอส จัดจำหน่ายซะละเด้อ
ขำกันให้กลิ้งซิ่งสุดฮาชุดหนึ่งถึงห้าพาลำกันเป็นเรื่องสีทนมโนราทั้งตอนต้นและตอนปลายเท้ากำกาดำคูลูนางอ้วตามล่าอีลำยองซิ่งสุดฮาโดยบุญชูฟ้าแลบรัชนีส่องแสงประสาทคอมพิวเตอร์ดวงดาวพราวแสงสอนชัยฟ้าลงบนรังสรรค์เสียงเสน่ห์จงดีบั้งไฟแสนและหมอลำดังประกอบอีกมากมายห้าชุดซิ่งซิ่งบันทึกใหม่สดๆซิ่งสุดฮาชุดหนึ่งถึงห้าวางแผงแล้ววันนี้โดย อี วี เอส
กับบทบาทความรักอันหวานซึ้ง จากวรรณคดียอดเยี่ยมแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ในอีเหนา จากหมอลำคณะหนูพานวิเศษศิลป์ อี วี เอส ขายแล้วเด้อทั่วประเทศ
อีกครั้งกับรูปแบบหมอลำเรื่องต่อกลอนจากคณะรัตนศิลป์อินตาไทยราชกับเทคนิคพิเศษอลังการงานสร้างสรรค์ในสี่ยอดกุมาร อี วี เอส นำเสนออีกแล้วทุกแผงทั่วประเทศ สายสัมพันธ์ต้องแตกหักระหว่างความรักสองครอบครัวจากหมอลำคณะรุ่งสุริยาดำรงศิลป์ในสองดองสงครามโลกติดตามได้แล้ววันนี้รูปแบบ VCD โดย อี วี เอส ทั่วประเทศ